กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายนุ่งใส่แบบสบายต้องเปิดหน้าต่างมาพอคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พ่อคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ฮะโอละนา
อ่าตอนจบตอนเราครับครับ อันนี้กดค้างเลยนะครับครั
ฟ้าครูคะ
บกดค้างนะ
ฟ้าเฝ้าพระอินทร์
ออกหัวใช่ไหมอ่ามาใหม่ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้เพลงเดียวนี่แหละ เราจะมีไป แนะแนวน้องอนุบาล
โอ้ตัวเล็กมากเลย
ที่ศูนย์นาอ้อย วันที่ยี่สิบสามวันศุกร์
อะไร พวกหนูต้องเดินอย่างนั้นเหรอ
นะครับ หืม
พวกหนูต้องเดินเหรอ
อะไรนะ
หนูนั่งแล้วครูเดิน
ศูนย์นาอ้อย
วันที่อะไร
วันที่ยี่สิบสามวันศุกร์หลังเข้าค่ายลูกเสือสิบ
วันนี้นะ
อ่ะมาใหม่
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก มาพูดมาโซคือกระแทนออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ ฮะโอละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายนุ่งใส่แบบสบายพอเปิดหน้าต่างมาพอคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พ่อคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ฮะโอละนา โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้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 ลืมหูสิบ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 หูสิบหูสิบ โอ้ ฮะโอละนา ลืมลืมลืมหูสิบลืมลืมลืมหูสิบลืมลืมลืมหูสิบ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 หู สิบ แต่ง แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่โหดมาซอคือกะแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายลืมเปิดหน้าต่างมาพอคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวรอคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พ่อคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ฮะโอละนา
จบเลยตอนจบจบเลยหนึ่งหนึ่ง จบแล้วนะอ่ะเอาเต็มเพลงสิคราวนี้ ลง เมื่อกี้มันงงกันตรงไหน งงตอนตอนสุดท้ายใช่ไหม เอากี่รอบสุดท้าย สี่รอบนะพี่ฟ้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงนะให้ครบสี่แล้วค่อย ลงแล้วให้นักร้องเข้านะครับอ้าวมาใหม่ เอาเต็มเพลง ปาร์ตี้ดีดขึ้นสองทีอย่าให้โดนสาย ลงไปครับ ให้โดนสายห้าสาย ขึ้นสองทีครับ
หลับไม่ตื่น
อ้าวมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเร็วขึ้นอีกนิดนึงช้าไป
หลับไม่ตื่นคืนไม่มีฟ้าร้อง แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกเซ็ตบ่หูดมาโชว์คือกักแท้โนอายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคงสิเย็นโนน้องเห็นแล้วอยากหัวเรอคงสิเย็นโนน้องเห็นแล้วอยากหัวเรอโอ้พ่อคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ โอ้ละนา โอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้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 ลืมหูสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืมลืมลืมหูสิบลืมลืมลืมหูสิบลืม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 หูสิบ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 หู สิบ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกเซ็ตบ่หูดปาโชคือคักแท้โนอายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคงสิเย็นโนน้องเห็นแล้วอยากหัวเรอคงสิเย็นโนน้องเห็นแล้วอยากหัวเรอขอขอบคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบ ลืมฮูดซิบโอ โอละนา
ทำไม่ได้จบใช่ไหมอ้าวได้แล้วเพลงนี้เอาขอเพลงมาร์ชหนึ่งรอบพอเพลงมาร์ช
ฟ้า ทำไมไม่หนูร้องคนเดียวอ่ะ
เขาเฝ้าพระหญิงไปแล้วก็ให้เขาเฝ้าพระหญิงไป เผื่อเขาได้หวยมาฝากเรา
อะไรนะ
เผื่อเขาได้หวยมาฝากเรา
ไหน ว่าทูที สบายสีและประชานุเคราะห์ แหล่งอบรมบ่มเพาะวิชาการ ยิ้มให้ไว้สวยโรงเรียนเราเข้มแข็งทุกด้าน เน้นวิชาการทำตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เรียนดีคุณธรรมเด่นเป็นวินัย ห่างไกลยาเสพติดทำลายชื่อเสียง ได้มาตรฐานการศึกษาประชาผู้เกียรติ ศูนย์รวมร้อยเรียงการเรียนรู้คู่ชีวัน ปัญญาวัฒน์ในน้ำสายโยเราเน้น ปัญญาเป็นสิ่งประเสริฐกว่าทรัพย์อันนั้น สีม่วงเหลืองประเทืองความคิดจินตนาการ จิตใจเบิกบานดีงามพร้อมโอบอ้อมอารี เทศบาลสี่โรงเรียนของชุมชน พัฒนาคนเข้าสู่สังคมอย่างมีศักดิ์ศรี โรงเรียนพอเพียงให้เข้มแข็งชื่อเสียงเรามี เทศบาลสี่และประชานุเคราะห์ ปัญญาวัฒน์ในน้ำสายโยเราเน้น ปัญญาเป็นสิ่งประเสริฐกว่าทรัพย์อันนั้น สีม่วงเหลืองประเทืองความคิดจินตนาการ จิตใจเบิกบานดีงามพร้อมโอบอ้อมอารี เทศบาลสี่โรงเรียนของชุมชน พั ฐนาคนก้าวสู่สังคมอย่างมีศักดิ์ศรี โรงเรียนพอเพียงที่เข้มแข็งชื่อเสียงโรงเรียน เทศบาลสี่รัฐประชานุเคราะห์
อ่าโอเคผมมือตัวเองก็ได้ลง
ว่าไม่ตื่น ใครเป็นไรคะ
การกดสามสิบวัน
ยังไม่ตื่นนั่งลงเลยบนโต๊ะ
คุณฟ้าคะตื่นได้แล้วค่ะ
สงสัยเมื่อคืนเล่นโทรศัพท์ดึก
ฟ้า ตื่นได้แล้ว ไฟไหม้โรงเรียนไฟไหม้
อ้าวเซ็ตคีย์บอร์ดเอาอะไรคีย์บอร์ดอะไร
ไม่ตื่น
ซ้ายขวา
เอาซ้ายค่ะ
เอาซ้ายเอาคีย์บอร์ดเอาเบอร์เกียร์
ไฟไหม้ ไฟไหม้
อ่าเซ็ต
เอาแป้งหายแล้วนี่
มือกีตาร์มือกลอง
ถุงเดียว
ตัวละวะ
เดียว
จะไม่ได้ไปซื้อใหม่เลย
อันนี้ได้อะไร
แม่หนูจะกินอะไรอ่ะ
เบส นักร้องอ่ะ
นักร้อง
ได้ลูกอม ครูแล้วเบสล่ะ เบสอ่ะ
เอาเบสอารมณ์ไปกิน
ที่เบส
นม
นม ได้แล้วได้บทพูดมากอ่ะ
พี่เดียวว่านมบูด
นม
อะไรไม่ได้
ได้
นักร้อง
เออหนูไม่กินนมเปรี้ยว
ลูกอมไป
โอ้
ลูกอมไปก่อน
กินไฟแรงเลย กินได้สองอันนะ โนบูดโนบูด
เรา เราจะไป ภูนาอ้อยวันที่ยี่สิบสามวันศุกร์ที่ยี่สิบสามตอนบ่ายโมง
เดินไปเหรอคะหรือว่า
นะครับ เดินไปคนเดียวนะครับ
เอา
ก็ไปเป็นทีมงานเหมือนเดิมมาแหละ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไปค่ะหนูจะหนูจะมาส่งวันอังคารค่ะ
เอ้าหมุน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 
มันอร่อยไหม ว้าว ไม่อร่อยฟ้า
ได้หนูทาน
เป็นบ้า
ไปว่านะ
ไม่ได้ของฝากกลับมาเหรอ
ได้
กับด้านไหน
ฟันไหม
ผู้ขาฟ้าแม่ของฝากมาให้พวกเราค่ะฟ้าใส
ทุกคนเลยเหรอหรือว่า ไปตั้งนาน
ไม่ได้ไป
ถ้าถ้าใส่เสื้อกลับด้านเอาหมวกไว้ข้างหน้าก
ใส่ยังไงวะ
ลัวบัวได้ไปเหรอครับ
อย่าดึง
ผมไม่ได้ไปบ้านน้อย
ไป
อย่าไป
โอ้อย่าไป
ก็ยกขึ้นมาสิยังไม่ถึง
ไป
ไป
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไป กลับเกินกลับเกิน กลับเงินต้องไป
มันคืออะไร
ดูไอ้ฟ้ากินดิ
สอบสาม
มันเป็นยังไงพรุ่งนี้พรุ่งนี้
สามลูก
พรุ่งนี้ไม่รู้พรุ่งนี้
อาการมันเป็นยังไง
วันที่สามวันศุกร์
ได้ได้
จะใส่ชุดวงหรือใส่ชุดนักเรียน
พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไร
ใส่ชุดวง ช็อกไปละ
วันที่ยี่สิบสามหมายถึงวันไปวันไป
นี่ นี่ใส่กางเกงพละมาแต่ว่า
ช็อกไปละ
เด็กถั่วงอก
ยายายา
เดี๋ยวก็ค่ายลูกเสือ
ไม่ได้ยา
ก็ค่ายลูกเสือ อะไรไม่ได้
เวลาพ่อให้สอบตกลงครับผมไม่สอบ ผมสีขาวน้ำตาลผมสีดำ
ไปลูกเสือไม่ได้เล่น
เอาค่ายลูกเสือจะมีวงดนตรีครูมาเล่นด้วย นะครับที่แคมป์ไฟ
แบบปีที่แล้วเหรอคะ
ของปีที่แล้ว ช่วงที่ sound check หลังจากทำกับข้าวเสร็จอาหารเสร็จ ให้พวกเรามา sound check ที่ เครื่องดนตรีทุกคนนะครับ นะครับพอครูเรียกแล้วให้มา
ยายยายเล่น
พอครูเรียกแล้วให้มาเลยนะทำอะไรอยู่ให้มา sound check ประมาณ สามสี่ เพลง
กำลังทอดไข่
โอ้
กำลังทอดไข่อยู่ก็
ไข่ไหม
ไข่ไหม
ไข่ดำเลย
ไข่ดำ
อ่าก็จะครูจะเรียกหลังจากที่พวกเราทำงานเสร็จนั่นแหละ
เล่นสี่เพลงกับไข่ดำโรงเรียนไหม
เล่น แต่ผมได้กินกองเหมือนปีที่แล้วไหม
เออไข่ดำกระทะดำ
ก็มาตีเหมือนเดิม มาตี
กินไม่ได้นอน
มาตีตอน sound check
อยากรู้ว่าแกอยู่กินไข่ชา
กินไข่เขาไม่ได้นอนนะ
หรือเราไม่ได้มาเอาไม่
ครูนม
ไม่ได้นอน
ได้กินไข่
บูด
ก็ไม่เป็นไรครูกี้กัดอยู่
ชาโค
กัดเข้ามา
นมบูด
นมบูด จะลองชิมดูบูดไหม
อยากเลย
เอาเลยปีที่แล้ว
อ่าเปรี้ยวอยู่แล้วแปลว่าบูดครูจะให้ตีแต่เป็น
ปีที่แล้วครูครูจะให้ตีแต่
มันบูดมันบูดกูกินให้กูกินพวกเรากินไม่ได้มันบูด
ไข่ ครูได้บทเป็นดนตรี
มันบูด
ส่วนหมดแล้ว
แล้วครูก็จะทำเสียงที่แตก
ครูปิดไลฟ์ยังเนี่ยครูปิดไลฟ์ยังคะครูปิดไลฟ์ยังคะ
ฟ้า
เอา
อ้าว ครูอะไรด้วยเหรอ